สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อะไรของเล่น <laughs> นี่ครับ บอร์ด ในบอร์ดนี้มี มีทองคำนะครับ มีทอง ทอง แล้วก็มี ทองแดง แล้วก็มีเงินนะครับ ผสมกันในนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าบอร์ดตัวไหนอะไรตัวไหนใช้ได้ เขาก็จะ แกะเอาไปใช้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่ามันจะเสียทุกตัว ส่วนที่เหลือครับ เขาก็จะเอาไป รีไซเคิลนะครับ นี่ครับ แต่ที่ผมรู้นะครับว่า ตัวไหน มีทองครับ แล้วก็มีเงิน ส่วนประกอบก็มีนี่ครับ คิดว่าตัวนี้นะครับ ที่ผมรู้ๆมานะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีอีก ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวสามขา แล้วก็ ตัวนี้นะครับ พวกตะขาบนะครับ ชิ้นเล็กๆนี้ ใช่หมดเลยนะครับนี่ครับ มีแร่นี่ครับ ที่เหลือนี่ครับ นี่ครับแต่ ผมไม่ใช่ว่าผมจะชำนาญนะครับชำนาญการเอาทองคำออก อันนี้ผมแค่มาแกะ แยกชิ้นส่วนแล้วก็ ผมส่งอีกท่อนหนึ่งนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็มีสามขาใช่ไหมครับ สามขานี่นี่ครับสามขา นี่ก็มีส่วนผสม แร่นะครับแร่เงินนะครับ มีเงินมี ทองในนี้นะครับ แต่ว่าไม่มากนะครับ ประเภทบอร์ดการสื่อสารนี่ครับ บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นี่ มีหมดนะครับ แล้วแต่จะมีมากมีน้อยนะครับ นี่ครับด้านใน แต่เงินผมไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนครับ รู้แต่ตะกั่วอันนี้จะเป็นตะกั่วนะครับ ถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้ก็ต้องไปศึกษาดูใน Google นะครับ นี่เนาะ เขาจะบอกทุกอย่างนะครับ ครับ บางทีก็เอาไปใช้ใหม่ก็ได้นะครับบอร์ดไม่เสียครับสามารถดัดแปลงเอาไปใช้ได้หลายๆอย่างนะครับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่ครับแล้วแต่จะดัดแปลงใช้ได้ แบบไหนนะครับ นี่ครับ นี่เป็นความรู้เรื่องบอร์ดนะครับที่ผมแกะมีหลายอย่างนะครับ